บังกับอธิบายผ้าแดงที่ติดอยู่ที่จุฬาวันต้องหน่อยได้ไหมครับว่ามันสวยได้บ้าง
อธิบายที่ว่าผ้าแดงที่ติดอยู่ที่เอววันทอง
อ่าใช่ใช่
ว่ามันช่วยอะไร
นั่นนะ
อ่ามันช่วยอะไร โอเคอ่าหลักๆที่ว่าบังเข้าใจนะนี่คือแต่ไว้ก็บังที่ว่า พอรู้มา หน้าที่ของมันก็คือการถ่วงน้ำหนักนะครับ อ่าก็คือจุฬาวันทองอ่าจุฬาอ่าอนุมันที่เมฆ แล้วก็นารายกวางจักรนารายกวางโกนนะครับ ก็จะเหมือนรู้สึกว่าจะใช้ปิงมันเลยกับก็คือผ้าแดงตรงนั้นนะครับที่ก็คือเรียกว่าปิง มีหน้าที่ถ่วงน้ำหนัก อ่านะครับนี่นึงเลยถ่วงน้ำหนักพอว่าว่าจุฬาอ่าว่าใต้นี่มันมันมันเราเนี่ยครับมันจะถ่วงน้ำหนักอยู่นี่เลยกับถ่วงคือนักนักลังเลยถึงเวลาก็ยักกันบ้านเราก็อยากว่าคือการซ้ายด้วยนะการซ้ายซ้ายใช่ไหมก็คือการบ้านเราก็อยากว่ายัก คืออยากเล่งเลยกับยักก็คือมันอยากเล่งบ่เลยเพราะว่าผ้านั่นนะกับผ้าที่มันถ่วงน้ำหนักกันเลย ถ้าวิวมาวิวมาวิวมาเลยถ่วงคือ
แบบ
อยากช่วยอยากร้อยนะครับถ้าเกิดจะทำทุกส่วนทุกตองทุกแบบก็มันนะครับจะอยากช่วยมากๆอ่าซึ่งก็เรียกว่าปิ้งนะครับ
อืม
อ่าปิ้งก็ภาษากลางเรียกว่าตาปิ้งอ่า ตาปิ้ง ซึ่งหน้าที่ที่สองก็มันก็คือ คือใช้ไอ้อ่า อืมคือจุฬา มันต้องใช่ไหม อ่าก็ว่าก็ว่าก็คือมันมันออโล
อืม
นะครับมันใจสั้น นี่ไหมมันจะปิ้งมันจะอยู่ที่ว่าก้าวดีไหมคือก็มันมันมันปิดจิมิก็มันต้อง
อืม เออ
นะครับเนี่ยคือเวลามันยักใช่ไหมปลาเนี่ยมันจะเหลือเย็นปิดีๆนะครับ
เออ
<laughs> คือเมื่อน่ะอ๋อยนะเนี่ย
เออมันบัดมันบัดแล้วครับ
<laughs> มันบัดไปบัดมาบัดไปบัดมานะครับนี่ก็คือมีหน้าที่คือ ปิดจิมิก้องวันทองด้วยนะครับอันนี้คือสาระนะ รู้สึกว่าจะได้ละไม่ได้ละ
ก็ก็จริงก็จริง
<laughs> ของจริงของจริงเออนะครับเออใช้สวยงามด้วยปิดอ่าจิมิด้วยแล้วก็ถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับ
อืม อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ